สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ตรงกับวันพุธที่3เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช2567นะครับเราเจอกันเช่นเคยในช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้นะครับ วันนี้ก็อาจจะมาพร้อมฝนเพราะว่าเห็น เมฆ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยบางส่วนเริ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยวเย็นนี้จะเป็นยังไงแต่ว่าที่แน่ๆเนี่ย เดี๋ยวในช่วงเล่าข่าวเราจะคุยกันด้วยเนื่องจากมีคำเตือนจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ให้ระมัดระวังฝนตกหนักแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดน้ำป่าไหลหลากขึ้นในพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะครับ ในช่วงวันที่4ถึงวันที่8กรกฎาคมนี้ก็คือวันพรุ่งนี้ เป็นต้นไปนะครับ4 5 6 7 8ก็เดี๋ยวคุยกับคุณสมควรต้นจานผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลนะครับ ในช่วงเล่าข่าวส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเล่าขานวันนี้ เรื่องขององค์การอนามัยโลกนะครับได้เปิดเผยถึง สถิติ อุบัติเหตุและก็การเสียชีวิตของคนไทยเราในรอบ10ปีมานี้ปรากฏว่ามีสถิติที่ ลดลงนะครับซึ่งก็ถือว่าน่าสนใจนะครับได้พูดคุยกับนายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัยผู้เชี่ยวชาญในคณะที่ปรึกษาขององค์การอนามัยโลกด้านการป้องกันการบาดเจ็บในช่วงเล่าขานนะครับ วันนี้ นายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลได้สั่งการให้ธนาคารออมสิน เพิ่มมาตรการในการให้ความช่วยเหลือและก็บรรเทาความเดือดร้อนของ ลูกค้าสินเชื่อกลุ่มครูและก็บุคลากรทางการศึกษานะครับซึ่งล่าสุดนั้นทางธนาคารออมสินได้ประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อ ลูกค้ากลุ่มครูเหลือ1% ต่อปีนะครับสำหรับลูกค้าผ่อนชำระดีของสินเชื่อโครงการสวัสดิการเงินกู้สมาชิกชพคและก็ชพสและก็โครงการเกื้อกูลผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาเป็นระยะเวลาโดยจะปรับลดเป็นระยะเวลานาน6เดือนนะครับเริ่มแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคมปีนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการปรับลดให้โดยอัตโนมัติไม่ต้องมีการลงทะเบียนแจ้งความประสงค์แต่อย่างใดนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยส่วนที่ลดนั้น ก็จะถูกนำไปตัดเงินต้นทำให้หมดหนี้เร็วขึ้นนะครับเพื่อเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับลูกค้าสินเชื่อกลุ่มครูและก็บุคลากรทางการศึกษาที่เป็นลูกค้าประวัติการผ่อนชำระดีและก็มีสถานะ เป็นหนี้ปกตินะครับซึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ธนาคารได้ทำการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของโครงการแต่ละโครงการลงไปแล้วตั้งแต่ 0.5 ร้อยละ 0.75 และก็ร้อยละ 1 ต่อปีตามเงื่อนไขนะครับโดยคาดว่าจะมีลูกค้าได้รับประโยชน์จากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งนี้เป็นจำนวนกว่า 230,000 คนด้วยกันนะครับแล้วก็จะ ลดดอกเบี้ยโดยรวมได้ปีละประมาณ 1,600 ล้านบาทนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินซึ่งเป็น รูปทรงรถไฟฟ้าจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยนะครับ จำนวน2รางวัลด้วยกันท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live ก็เข้าไปที่ชื่อ รายการเล่าสู่กันฟังต้องมีคำว่ารายการอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับรายการเล่าสู่กันฟังแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็เป็นการ ผ่าน YouTube นะครับโดยพิมพ์ ชื่อช่องว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครนั้นทางรายการก็จะติดต่อกลับไปเองนะครับ และนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจรายการเล่าสู่กันฟังได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับ ให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมาข้อมูลมีอยู่ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้มีการจัดกิจกรรมด้าน CSR โดยเป็นการจัดให้กับชุมชนที่ตั้งอยู่ตามแนวสายทางของโครงการรถไฟฟ้าของรฟม.นะครับโดย เริ่มดำเนินการจัดกิจกรรมดังกล่าวมาตั้งแต่ปี 2557 นะครับตั้งแต่ปี 2557 ทวนอีกครั้งครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.นะครับได้จัดกิจกรรมด้าน CFR ด้าน CSR นะครับ ให้กับชุมชนที่ตั้งอยู่ตามแนวสายทางของรถไฟฟ้า ของรฟม.นะครับโดยจัดมาตั้งแต่ปี 2557 นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่ากิจกรรมด้าน CSR ที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้จัดให้กับชุมชนซึ่งตั้งอยู่ตามแนวสายทางรถไฟฟ้า ของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับคำถามคือว่าเริ่มจัดตั้งแต่ปีพ.ศ.อะไรนะครับเริ่มจัดเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังถ้าเป็น YouTube ก็ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่2กรกฎาคมจากจังหวัดฉะเชิงเทราครับขอแสดงความยินดีกับคุณเสถียรศรีสุธรรมนะครับ ส่วนผู้โชคดีที่จะได้รับรางวัลพิเศษประจำเดือนมิถุนายนมี2ท่านจากจังหวัดกาฬสินธุ์กับจังหวัดนนทบุรีจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คุณรจนาบุรณกิติจากจังหวัดนนทบุรีก็เป็นคุณชัยรัตน์พฤกษารัตนนนท์นะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับเอาละครับช่วงนี้เป็น ช่วงเล่าข่าวกับเรื่องราวของคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา พื้นที่ 42 จังหวัดนะครับต้องระมัดระวังเรื่องของมรสุมแล้วก็เตรียมรับมือกับฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีฝนตกหนักในบางพื้นที่ด้วยนะครับอันนี้เป็นพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยเราตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งถ้าจะให้ฟังให้ละเอียดเนี่ยคุณผู้ฟังครับทุกๆข่าวช่วงต้นชั่วโมงเนี่ยก็จะมีการรายงานสภาวะอากาศเป็นปัจจุบันด้วยจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเอารวมๆก่อนภาคเหนือเนี่ยน่าจะหนักสุดนะครับภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกนะครับทั้งหมดเนี่ย จะมีฝนฟ้าคะนองมีโอกาสสูงถึง60%ของพื้นที่เลยทีเดียวนะครับภาคเหนือจะตกหนักก็บริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ส่วนตะวันออกเฉียงเหนือตกหนักก็จะเป็นเลยหนองคาย บึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครชัยภูมิขอนแก่นแล้วก็นครราชสีมากรุงเทพก็ ภาคกลางก็นี่แหละครับรอบๆกรุงเทพส่วนภาคตะวันออกก็ทุกจังหวัดนะครับเอาคร่าวๆกันแล้วกันเอาละครับในช่วงนี้ไปคุยกับคุณสมควรต้นจานครับผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศกรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสมควรครับ
ครับสวัสดีครับคุณพิรพัฒน์แล้วก็ท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับ เวลาล้างรถเนี่ยควรจะดูดฝุ่นภายในอย่างเดียวก็พอใช่ไหมฮะ
<laughs> อย่างเดียวครับช่วงนี้จะมีฝนรบกวนหน่อยนะครับเพราะช่วงนี้ก็ถือว่าช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นช่วงที่จะมีฝนตกเพิ่มขึ้น
ฮะ
แต่ก็ ยังคงอยู่ในบริเวณที่ ด้านรับลมเนาะโดยเฉพาะทางฝั่งอันดามันนะครับก็จะเป็นละนองพังงาอยู่ครับ
ครับ ตะวันตกนะฮะ
แล้วก็ทางด้านภาคตะวันออกส่วนในกรุงเทพมหานครเองก็ น่าจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็น่าจะฝนน่าจะเพิ่มขึ้น
ครับ
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในวันนี้ปัจจัยตัวหนึ่งที่เราเห็นวิเคราะห์จากแผนที่อากาศพื้นก็คือเรื่องของร่องมรสุมนะวันนี้ก็เห็นร่องคู่ละนะครับเริ่ม เข้ามานะครับซึ่งก็จะทำให้ ในช่วงวันสองวันเนี่ยถ้าเกิดมันมีหย่อมความกดอากาศต่ำด้วยมีร่องมรสุมด้วย นะครับก็จะทำให้ฝนในบ้านเรากระจายดีขึ้นในช่วงวันสองวันข้างหน้านี้ครับ
ครับเป็นฤดูฝนใช่ไหมฮะ
แต่ฤดูฝนครับตอนนี้
ครับ
นะหลายคนยังสงสัยอยู่นะเอ๊ะจะฤดูไหนเพราะว่าตอนตกบางวันนี้ตอนเช้าแล้วคุณพิรพัฒน์
มันทิ้งช่วงไปนาน ตอนเช้าใช่ใช่
อากาศแจ่มใส แบบไม่มีเมฆเลยฮะแล้วกลางวันมาอีกนิดสายมาร้อนนะครับแต่พอตกเย็นมาก็มีฝน
ครับ มาอีกแล้ว
มันก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะช่วงนี้ หลายอย่างที่เราสังเกตได้เนาะอย่างเช่นหลังจากที่เราเคยดูจากตั้งแต่เหตุการณ์ที่ภูเก็ตเนี่ย
ครับ
ซึ่งตั้งแต่วันที่3 29 30เป็นต้นมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีความผันผวนพอสมควรนะครับซึ่งลมเองเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์นะนักอุตุเขาจะวิเคราะห์ลมนะคุณพิรพัฒน์
ครับ ลมเหรอฮะอ๋อ
เพราะลมเนี่ยเป็นสาเหตุของการนำพาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาอย่างเช่นนำพาเอาไอน้ำนำพาเอาฝนเข้ามาแล้วซึ่งจะทำให้บ้านเราเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ลมได้ดีนะก็คือวิเคราะห์ได้ถูกต้องเนี่ยก็จะทำให้เราทราบเรื่องการเคลื่อนไหวของอากาศ
ครับครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นวันที่เรา คือปกติเนี่ยในฤดูฝนเนี่ยมรสุมเนี่ยจะเป็นพระเอกเลยว่างั้น นะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือลมมาจากทางด้านฝั่งอันดามัน
ครับ
นะครับก็จะพัดของเขาแรงบ้างเบาบ้างในบางช่วง แต่ว่าปีนี้มาแปลกครับคือมวลอากาศเย็นจากทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิก แต่ก็ไม่ใช่ว่าคือไม่เคยมีนะครับคุณวิรพัฒน์เมื่อวันที่
ครับ ทำไมครับ
ประมาณวันที่ 9 กรกฎาคมเมื่อปีที่แล้ว ก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละครับคล้ายๆกับเหตุการณ์นี้เลย นะครับก็คือมันมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดอยู่ในระดับล่างๆนะครับระดับผิวพื้นเนี่ยมันจะเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้มาจากอันดามันแต่พอระดับกลางๆนะครับซึ่งไอ้ตัวระดับกลางๆเนี่ยจะเป็นระดับที่สำคัญเพราะว่าถ้าจะเป็นเมฆเป็นฝนได้ตัวลมระดับนี้ต้องพาเป็นเขาเรียกว่าเป็นลมที่พัดเข้าหากันนะครับ
อืม
พยายามปั่นนะมัน
ปั่น
จะปั่นได้อันนี้ก็คือช่วงวันที่มันเกิดนี่ก็คือมันมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดมาจากทางด้านอ่าวไทย
กับ
เป็นลมระดับกลางแล้วก็มาปั่นเอากับลมระดับล่างนะครับก็เลยทำให้มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะแล้วก็เข้าใจว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ 7-8 ก็น่าจะมีลุ้นอีกเนาะ
ฮะภูเก็ตแล้วฮะ
อาจจะมีเข้ามาอีกรอบในภูเก็ต
โอ้โห
นะครับด้านทิศตะวันตก
ยังไม่เคลียร์เลยไม่เรียบร้อยเลยคุณพูด
นะ <laughs> คือสังเกตเมื่อเช้ามาดูข้อมูลนะคุณรู้น่าสนใจมาก
เออ ครับ
เพราะว่าเองภูเก็ตเนี่ย 3-4 ปีที่ผ่านมายังมีเหตุการณ์แบบนี้อยู่เนาะเราก็ยังมองว่า
มีเหรอฮะ อืม
มีครับอย่างเช่นปี ถ้าเป็นปีใกล้สุดก็คือ ที่วันที่ 9 กรกฎาคมเนาะ
9 กรกฎาคม
ถ้าย้อนไปอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาเดือนตุลานะครับ16 ตุลา
ครับ
ปี 65อันนั้นก็ท่วมหนักเหมือนกัน
เออ
นะครับก็เรียกว่าไอ้ตรงศูนย์กลางไอ้ตึกที่สวยๆของภูเก็ตนะครับ
อำเภอเมืองฮะ
ก็ท่วมไปเกือบครึ่งไอ้อำเภอเมือง
ชิโนโปรตุกีสตรงนั้น
ใช่นั่นแหละครับตรงนั้นแหละครับท่วมหนักเหมือนกันในปีวันที่ 16
อันนั้นมันที่ต่ำสุดไม่ใช่ไหมฮะคุณสมควร
ที่ต่ำครับตรงนั้นแต่ว่าปัจจัยมัน
เพราะว่าเขามันล้อมรอบใช่ไหมมันลงมาทางนั้นหมดเลยอืม
ถูกต้องครับ แต่ว่าตัวปัจจัยมันจะคนละตัวการ นะครับในช่วงตุลาเนี่ยมันจะเป็นตัวมรสุมเนาะเป็นมรสุมหนาวลมหนาวเข้ามา
ฮะ อืม ครับ
นะครับบังเอิญเราไปไล่พอมรสุมลมหนาวมามันก็ไล่ล่องลงไล่ลงมา
ครับ
ไล่ล่องเนี่ยก็มาพาดผ่านในแถวแถวภาคกลางภาคใต้ครับภาคใต้ตอนกลางๆ
ภูเก็ตพอดี
มันก็จะอยู่หน้าภูเก็ตพอดีมันก็อันนี้ก็เป็นคนละปัจจัยคนละตัว คนละรูปแบบกับช่วงที่ผ่านของเดือนนี้ครับ
ฮะฮะฮะเอา
แต่ก็น่าสนใจเพราะว่าภูเก็ตนี่คือมันเมืองท่องเที่ยวเนาะ
นั่นสิที่ผมคิดเนี่ยคุณสมควรคือมันไปลงที่ภูเก็ตทั้งที่มันก็อยู่ติดกับชายฝั่งทะเลใช่ไหมฮะอยู่ติดกับพังงาอยู่ติดกับกระบี่เลยทำไมกระบางพังงากับกระบี่ไม่เท่าไหร่แต่การภูเก็ตรับไปเต็มๆเลย
พอเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองสำคัญเนี่ย นะ ใช่ครับ ครับ นี่ครับคือสิ่งหนึ่งที่เราเป็นตั้งเป็นข้อสังเกตหลายอันก็คือว่า ก็ในเมื่อโครงสร้างของภูมิประเทศเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากระนองพังงาสักเท่าไหร่เนาะ
มันติดกันเลย ครับ
พังงาก็ไม่น้อยนะคุณพิรพัฒน์วันนั้นก็ตั้ง 155 มิล
ฮะ แต่มันก็ยังน้อยกว่าภูเก็ต
ซึ่งยังน้อยกว่าภูเก็ตยังมากกว่าภูเก็ตอยู่แต่ว่า
เอามากกว่าภูเก็ตแล้วแหละฮะอ๋อเอาไม่ท่วม
ก็ไม่ท่วม มากกว่าครับวันนั้น
อืม
มากกว่านะครับแต่ว่าภูเก็ตนี่คือเรายังมองว่าเรื่องความเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างเนี่ยมันมีเรื่องใหญ่เลยครับเพราะผมว่ามันน่าจะคือฝนที่มันตกเนี่ยวันนั้นที่เราวัดสูงสุดนะที่ล่าสุดที่ได้ศึกษาที่ได้ดูวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยครับ
ครับ
ฝนที่ตกหนักที่สุดเนี่ยของ สำนัก ของสทนชนะครับที่เขาวัดได้เนี่ย
กับสทนชอืม
วัดปริมาณฝนได้ถึงเกือบ 143.2 มิลนะครับที่
อือหือ
ตรงบางเหนียวดำเนาะ
บางเหนียวดำ
บ้านบางเหนียวดำ ถนนศรีสมุทรเนี่ยอำเภอถลาง
กับ
ตกหนักที่ถลาง
ถลาง
นะครับถลางเนี่ยก็คือตกบนภูเขาอะครับ มันเป็นภูเขาแล้วพอมันไหลลงมา
แต่มัน เนี่ยผมกำลังสงสัยอย่างนี้คุณสมควรว่าเอ๊ะภูเขามันมีแต่ป่ายางหรือเปล่าฮะ
ครับ เป็นไปได้นะ
เพราะป่ายางมันไม่ชุ่มน้ำนะอืม
คือปกติ ใช่มันไหลมันพรวดเดียวเลยครับแล้วน้ำที่ลงมานี่เราสังเกตได้ว่ามันไม่ใช่สีน้ำธรรมชาติเนาะ
สีแดงใช่
มันจะเป็นสีแดงสีแดงขุ่นนี่ก็หมายความว่าไม่มีอะไรกั้นเลย นะฮะไหลลงมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยครับไหลแล้วก็
ครับ
ที่สำคัญคือบางครั้งที่ไหลลงมาแล้วคลองทางน้ำมีสิ่งกีดขวางอีกอ้าวก็ขังไว้ในระยะหนึ่งพอถึงเวลามันก็พรวดพลาดลงมาเลยครับอันนี้ก็จะไหลเชี่ยวรุนแรงกว่าปกติ
เรียบร้อย อืม ครับ
อันนี้ที่เป็นข้อสังเกต
อ๋อเนี่ย ถ้าดูจากแผนที่เนี่ยภูเก็ตกับพังงานี่ถ้าเกิดหันไปทางทิศตะวันตกนี่มันแนวเดียวกันเลยนะฮะ
ครับ แนวเดียวกันครับแต่พังงาเนี่ยดูแล้วโครงสร้างมันเหมือนฝั่งทางอันดามันเนี่ยเขาจะเป็น
แนวเดียวกันเลย
ที่สูงกว่าเนาะไห
เขาเป็นภูเขาใช่
ลลงมาแต่พังงาก็มีท่วมครับแต่ว่าเขาท่วมไม่นานแต่คือของภูเก็ตนี่คือมาทีไรก็ท่วมทุกทีเลยถ้าเกิดหนักๆเกินวันนั้นที่ตกต่อเนื่องเนี่ยวัดได้ประมาณ
กับ อืม ฮะ
118.8 มิลลิเมตรนะครับ
กับ
คือตกตั้งแต่ตี 4เนาะยันมาถึงกระทั่งประมาณสัก 9 โมง 10 โมงอ่ะคือก็ตกมาเรื่อยๆหนักเบาสลับกันแต่ว่ามาตกหนักช่วง 7 โมงครับวันนั้น แล้วก็เลยทำให้ฝนปริมาณฝนวันนั้น ภูเก็ตนี่เยอะหน่อยนะที่สนามบินนะครับที่สนามบินอันนี้ที่สนามบิน
กับ
แต่ว่าถ้าที่อื่นนี่อย่างเช่นที่กระทู้ก็200กว่ามิลเหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็ที่ถลางนี่เยอะหน่อย300กว่ามิลซึ่งก็ถ้า300กว่าในภายใน24ชั่วโมงนี่คือไม่ธรรมดาครับเป็น extreme ไปเลย นะครับก็ให้เป็นค่าฝนสุดขั้วได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือเพราะฉะนั้นพอมาสังเกตแล้วคือ
อืม
มันถ้าตกก็50กว่ามิลเนี่ย มันก็ยังพอรับได้ครับแต่ถ้าตกพรวดเดียวมา200-300มิลนี่บางทีมันก็เป็นปัญหาเหมือนกันถ้า
กับ ระบายน้ำไม่ทันนะฮะพูดง่ายๆ
ระบายน้ำไม่ทัน ครับ
คล้ายๆพัทยานะผมกำลังนึกภาพตามเนี่ยคุณสมควร
ตรงคล้ายๆกับศรีราชาเหมือนกันครับตรงศรีราชาพัทยา
ใช่ไหมฮะพัทยาเขาจะมีเขาไม้แก้วอยู่ที่เดียวซึ่ง
ใช่
พอฝนมันตกลงมาปุ๊บเนี่ยมันก่อนที่มันจะลงทะเลมันจะเป็นคล้ายๆเป็นสันเป็นเนินอะไรพวกนี้อยู่
ครับ ใช่ครับ
มันก็เลยไปกักกันอยู่ตรงสุขุมวิทเนี่ยนะ
แล้วเวลาไหล ก็คือเขาไหลจากที่สูงอะนะเวลาน้ำลงมาจากที่สูงโดยเฉพาะภูเขาเนี่ยความเชี่ยวกรากนี่มันจะแรงกว่าน้ำที่มันไหลเอื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม กับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นนึง
กับ อะไรเพราะฉะนั้นก็ภูเก็ตก็ต้องระมัดระวังส่วนจังหวัดอื่นๆแล้วครับที่ออกคำเตือนมาตั้ง42จังหวัดเนี่ยฮะ
นะของ ตอนนี้คือทุกภาคเนี่ยนะครับอย่างภาคเหนือภาคอีสานนะครับตอนบนตอนนี้ล่อง
ทุกภาค
ใกล้หย่อมความกดอากาศต่ำนี่แหละครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องติดตามเพราะระวังวันสองวันเนี่ยอาจจะมีฝนตกหนักได้อยู่อย่างภาคอีสานตอนนี้ มีฝนค่อนข้างเยอะครับ
ครับ
นะปกคลุมอยู่นะครับส่วนภาคกลางเองก็อาจจะวันสองวันนี้ก็ยังคงต้องติดตามอยู่ นะครับแล้วก็ภาคใต้ตอนล่างก็อาจจะมีอยู่แต่ว่าอาจจะน้อยกว่าเพื่อนหน่อย นะครับตอนนี้ก็
อืมตะวันออกหนักสุดนะฮะ
จะเน้นทางตอนบนให้ทางภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเขารับฝนไปก่อนนะครับ
อ๋อนี่ผมดูจาก
ภาคใต้รอนิดนึง
แผนที่อากาศเมื่อเวลา 15 นาฬิกาวันนี้เนี่ยมันมีทิศทางลมมันก็มาจากทาง
ครับ
อะไรนะฮะมหาสมุทรอินเดียใช่ไหมฮะกำลังจะขึ้นไปทางแถบเมืองกาญแถบแม่ฮ่องสอนอะไรพวกเนี้ยนะฮะอ๋อ
ครับ มาทาง จะเชิดสูงหน่อยเพราะว่าไอ้ตัวหย่อมความกดอากาศต่ำนู่นมันอยู่ไกลไปนิดนึง
กลับ
นะครับ
อยู่เวียดนามนู่น
ยังไม่ขยับ อยู่เวียดนามแถวสปป.ลาว
กับ
นะครับอันนี้ก็เป็นแนวที่จะ ถ้าอยู่ใกล้กับตัวหย่อมตัว L ตัวเมื่อไหร่เนี่ยก็คือฝนรอบๆตัว L เนี่ยมัน จะเพิ่มขึ้น
อืม กับอ่ะ
แต่วันนี้ลมแรงขึ้นนะตอนนี้ผม
แรงขึ้นเอาเป็นว่า
ลมจะแรงขึ้น
ก็ระมัดระวังกันช่วงวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่8เลยนะครับ
ก็น่าจะมันจะต้องตกหยุดหยุดสลับกันอยู่ครับอย่าง 6 7อาจจะเบาลงบ้างแต่ก็ไม่ได้ขาดเม็ดนะคุณพิรพัฒน์7
กับ ห้าฮะ
8มาใหม่8 9 10 11 12อาจจะลดลงไปบ้างอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็คือว่า
ครับ
เป็นช่วงที่ฝนอาจจะเริ่มคือการกระจายเนี่ยเริ่มมาทุกวันนั่นแหละเพียงแต่ว่าน้อยมากบ้าง มันไม่เท่ากัน
อืมเอ๊ะตก
แต่ละพื้นที่ก็เรารองรับน้ำฝนได้ไม่เหมือนกันอีก
นั่นนี่ครับตกอย่างนี้มันน่ากลัวน้ำป่าไหมฮะ
ครับ ใช่ครับคือตกอย่างเงี้ยน่ากลัวเพราะว่าหนึ่งก็คือปริมาณพื้นที่ที่มันตกเฉพาะที่ครับ
กับ
เวลามันเกิดขึ้นเนี่ยมันเฉพาะ ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยตกหนักๆเลย100 กว่ามิลเนี่ยน้ำป่าเนี่ยมันจะเกิดที่อยู่บริเวณที่ใกล้กับ
อืม
เทือกเขาแนวเขาเนี่ยเนาะมันก็จะหนักกว่าพื้นที่ราบนะครับ
ฮะ ครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นพื้นที่เสี่ยงก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะครับ
ครับครับ
เขาก็จะรู้ตัวอยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าเขาอยู่พื้นที่เสี่ยง
ก็ได้ตอนนี้คือบางที่นี่ที่บอกว่าปลอดภัยเนาะเราก็ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะหลายคนเนี่ยบอกว่าไปซื้อบ้านติดเขา
แหม เคยเกิดมาแล้วในรอบ 100ปีอ่ะคุณสมควร
นะ <laughs> ครับตอนนี้คือถ้าเป็นภาคเหนือนอกจากว่า ดินพวก น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มแล้วก็ยังต้อง ระวังแผ่นดินไหวอีกเนาะปีนี้
กับ
บริเวณที่เป็นวิวสวยๆนี่ไม่ค่อยมั่นใจแล้วคุณวีรวัฒน์ตอนนี้นะ
อ้าว เลยฮะ
ก็ต้องศึกษาโครงสร้างให้ดีครับเพราะว่าตอนนี้คือโครงสร้างของ อันนี้ก็เปลี่ยนไปนะสภาพอากาศก็เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะ
ครับ
อันนี้ก็ต้องอาจจะต้องดูรอบบ้านเราหน่อยนะครับเพื่อตรวจสอบความปลอดภัยในช่วงหน้าฝนนี่ครับ
ครับก็อย่าไปเสี่ยงให้มันมากนะฮะเอาไปเที่ยวใครจะไปต้องไปเที่ยวอะไรก็ไปแต่พอประมาณถ้ารู้ว่าพื้นที่ภาคเหนือตอนนี้อาจจะ
ครับ นะ
ไปแล้วเดินทางลำบากก็เว้นไปก่อนนะฮะอืม
ครับก็ช่วงนี้ก็
เอ๊ะ
อาจจะ เที่ยวที่อื่นก่อน
ครับผมฟังจากที่กรมป่าไม้กรมอุทยานเนี่ยเขาประกาศปิดอุทยานที่นู่นที่นี่ที่นั่นเนื่องจากไปช่วงฤดูฝนเนี่ยอันนี้ไม่ควรไปเลยถูกไหมฮะ
นะครับ ครับ ครับ ครับใช่ครับเพราะไม่ควรไปเลยเพราะว่าจริงๆตอนนี้ต้องให้เขาฟื้นตัวหน่อยนะครับป่าไม้ต่างๆก็อาจจะต้องรอระยะเวลาช่วงหน้าฝนฝนตกลงมาพืชพันธุ์ก็จะ
ครับครับ
โตได้เร็วขึ้นในช่วงนี้ครับ
ครับ นะกำลังนึกถึงภูกระดึงเพราะว่าช่วงนี้เขาจะปิดแต่ว่าตอนผมไปหน้าฝนนี่ตอนนั้นเขายังไม่มีปิดนะฮะ
อ่า ยังครับต้อง
ทุลักทุเลมากคุณสมควรกว่าจะขึ้นไป
ครับนะ
คือมันมีทั้งลื่นทั้งอะไรต่อมีอะไร ดีนะที่ปิด
ผมเคยขึ้นไปครั้งเดียวครับคุณบริพัตรตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นนะ <laughs> วัยรุ่นวัยรุ่น
เอาเลยฮะ วัยรุ่นใช่ผมไปมา7 ครั้ง แต่ก็ถือว่าเดิน
แต่ตอนนี้ก็ คงมาขึ้นไปไม่ไหวแล้วมั้ง
ตอนนี้ไม่ขึ้นฮะเขาปิดจนถึงเดือนตุลาคมเลยยาวเลยนะครับอ่ะลองดูเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณสมควรครับ
ถ้าเดินไป นะ โอ้ ครับ ครับผม ครับครับ
ครับสวัสดีครับคุณสมควรต้นจานนะครับผู้อำนวยการกองตรวจและเฝ้าระวังสภาวะอากาศกรมอุตุนิยมวิทยาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงที่เดียวเท่านั้นนะครับจะมีอีกหลายที่ที่เขาไม่อนุญาตให้ขึ้นไปกางเต็นท์หรือว่าอะไรทั้งสิ้นเนื่องจากเป็นช่วงหน้าฝน1คืออันตรายจากการเดินป่านะครับ2คือมันจะมีพวก อะไรล่ะสัตว์เยอะไปหมดเลยพวกทากพวกอะไรที่สำคัญคือว่าต้องการอนุรักษ์พื้นที่เอาไว้นะครับเพื่อให้เขาฟื้นธรรมชาติเขาฟื้นกลับมาในช่วงเวลา3เดือนช่วงหน้าฝนนี้แหละครับเพราะฉะนั้นท่านจะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ลองตรวจสอบดูก่อนนะครับส่วน วันนี้ฝนจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ถ้าเอากทมเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวตามแนวตะวันตกเนี่ยน่าจะมีฝนขึ้นประมาณสักเย็นๆหน่อยค่ำๆก็น่าจะขึ้นถึงภาคเหนือละระมัดระวังนะครับ เอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าขานวันนี้เรื่องของ ตัวเลขอุบัติเหตุแล้วก็การเสียชีวิตของคนไทยในรอบ10ปีซึ่งทางองค์การอนามัยโลกได้บอกว่ามี สถิติลดลงนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีเดี๋ยวพูดคุยกับคุณนายแพทย์วิทยาชาติบัญชาชัยผู้เชี่ยวชาญในคณะที่ปรึกษาขององค์การอนามัยโลกด้านการป้องกันการบาดเจ็บในช่วงเล่าขานนะครับส่วนคำถามวันนี้ ถามคุณผู้ฟังว่า กิจกรรม ด้าน CSR นะครับที่การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ได้ดำเนินการจัดให้กับชุมชนที่ตั้งอยู่ตามแนวสายทาง รถไฟฟ้าของรฟม.เนี่ยนะครับรฟม.เริ่มจัดกิจกรรม CSR มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับตั้งแต่เมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับเป็นปีพ.ศ.ส่งมาทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้ถ้าเป็น Facebook Live ก็เข้าไปที่เพจรายการเล่าสู่กันฟังอย่าลืมว่ามีคำว่ารายการอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับรายการเล่าสู่กันฟังส่วนทาง YouTube ไปที่ช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเว้นวรรคเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ส่งคำตอบกลับมาใน inbox ได้เลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ